หากใครที่กำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะ นั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน วันนี้ชีวิตของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจค่ะ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กดหัวใจคอมเมนต์แล้วแชร์ออกไปให้คนที่คุณรักนะคะ ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาค่ะนัทได้ไพ่ใบที่นัทเคยเปิดไปแล้วเมื่อช่วงเดือนที่แล้วเยอะมากเลยค่ะ และนี่เป็นไพ่อีกหนึ่งใบนะคะ ที่นัทได้ซ้ำจากเดือนที่แล้ว แต่ความหมายของไพ่เป็นยังไงนั้นเราไปฟังกันเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณค่ะ วันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้ตกตะกอนแล้วได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อเดินหน้าต่อค่ะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาใครที่กำลังไม่มั่นใจ ใครกำลังที่สับสน วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เรานั้นได้ตัดสินใจ แล้วตกตะกอนความคิดของเราได้ หากใครไม่มั่นใจนะคะ ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นจะสำเร็จไหม สิ่งที่เรารู้สึกนั้นจะเป็นอย่างไร นั้นอยากจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมาสู่ความสำเร็จแน่นอนค่ะ แต่ไม่ว่าว่าคุณจะเลือกเดินทางไปคุณค่าในสิ่งที่คุณมีในปัจจุบันค่ะ นัทอยากให้เรานั้นกลับมามองคุณค่าที่เรามีในปัจจุบันในทุกๆวันที่คุณนั้นได้เติบโต เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาได้ทิ้งบทเรียนและร่องรอยของสิ่งที่คุณนั้นได้พัฒนาตัวเองค่ะ ในระหว่างทางคือคุณค่าที่เรานั้นได้รับ โฟกัสและลุยค่ะ เพราะว่าสิ่งที่คุณตั้งใจและปรารถนานั้น จะสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ อยากให้ทุกคนนั้นก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ วันนี้จะเป็นวันสดใส และอนาคตของคุณนั้นจะสดใสอย่างแน่นอนค่ะ เพราะวันนี้เราทำได้ดีที่สุดแล้ว อนาคตย่อมดีตาม แต่ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าคุณจะเลือกทางใดค่ะ นัทอยากให้ทุกคนตระหนักถึงสิ่งหนึ่งว่าร่างกายของคุณนั้นเป็นสิ่งสำคัญ จิตใจของคุณนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ให้พวกเรารู้จักดูแลและขอบคุณร่างกาย ขอบคุณตัวคุณเอง ที่คุณนั้นผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้จากหัวใจ และนี่คือการเดินทาง เส้นทางที่คุณเลือกก้าวต่อไปนะคะ ความสำเร็จเกิดขึ้นได้ ตั้งแต่เราคิดแล้วค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จงเชื่อมั่นในตัวเองและลงมือทำอย่างสุดหัวใจ ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณนั้นประสบความสำเร็จ เพราะที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจ หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดหัวใจ คอมเมนต์ แล้วแชร์ไปให้คนที่คุณรักนะคะ